ไก่ย่างแบบอร่อยมากเลยค่ะ เห็นไหมหอมหวนชวนชิม ตำกระเทียมนะคะ ตำกระเทียมให้แหลกๆแล้วเดี๋ยว มาทำ ไก่ย่าง นี่ พอแหลกๆ มาค่ะ กระเทียมตำเสร็จแล้วนะคะตำเสร็จแล้วตุ๊กก็จะใส่กระเทียมในถ้วย เพื่อ มาทำน้ำ น้ำไก่ เอามาปรุงไก่นะคะเอามาปรุงไก่นะ อืม โอเค ใส่นี่เนาะ วางไว้บนนี้นะคะ ตุ๊กจะปรุง อ่ะแม่ครัวจำเป็นนะคะมาดู ตุ๊กจะใส่ ผง นี่ไป นี่นิดนึงนะคะ แล้วก็จะใส่ มะเขือเทศนะคะน้ำมะเขือเทศเนาะ ใส่ลงไป น้ำมะเขือเทศเพิ่มรสชาติ สามช้อน สำหรับไก่ตัวหนึ่งใส่ไปสามช้อนนะคะ แล้วตุ๊กก็จะใส่ อ่าดูตรงนี้นิดนึงอ่ะ ให้มันแบบดูสวยงามเนาะ โอเค <laughs> อ่ะมันเป็นยังไงก็ลง ใส่น้ำลงไปแก้วหนึ่งค่ะน้ำอุ่นๆ แก้วหนึ่ง เราจะมาหมักไก่กันนะคะแล้วก็พริกไทย ใส่พริกไทยลงไป อ่า ได้ละ พริกไทยเสร็จแล้วก็ ใส่ น้ำมัน olive oil นิดนึงค่ะ สำหรับทำ ไก่ย่างนะคะไก่ย่าง มา ใส่รสดีเข้าไปนิดนึงค่ะ รสดีเขาก็จะเป็นก้อนๆขยี้ ขยี้นะคะ
Eso.
นี่ เกลือ ใส่เกลือลงไปหยุมหนึ่งนะคะ หยุม นี่ เพราะว่าเกลือในไก่ตุ๊กก็ใส่ไปแล้วเนาะ
Esta é a casa da família
คนผสมให้เข้ากันค่ะ
Uma das famílias feitas reféns pelo Hamas a sete de
คนผสมให้เข้ากัน
vinte e três, que mais tem emocionado a população em Israel. A violência do ataque é notória por todo o lado. Há disparos efetuados de fora para dentro. O destino desta família é ainda desconhecido.
นี่เข้ากันแล้วนะ ตุ๊กก็จะเอามาใส่ที่ไก่ เดี๋ยว ตอนนี้จะทุลักทุเลหน่อย เอามาใส่ ในตัวไก่ของเราก็จะมีน้ำมันอยู่แล้วนะคะ น้ำมัน เพื่อนๆบอกว่า เอ้า ทำไม ทำไมถาดเป็น เป็นสีนี้ มันเป็นสีนี้เพราะว่า ตุ๊กย่าง เอ่อย่างหมูแล้วตุ๊กจะไม่เอาน้ำมันออกนะ มันก็จะอยู่อย่างนี้นะคะ นี่ ขยำให้เข้ากัน ตุ๊กจะหมักแบบนี้นะ แล้วก็จะเอาไปใส่เตาอบนะคะ นี่ ทาให้เนื้อเขาหอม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  ทาน้ำมัน ใส่น้ำมัน ไก่ย่าง ไก่ย่างไก่อบนะคะ นี่ทาให้หมดเลย ทาให้เป็นสีแดง ใส่ลงไปอีกนิดนึง ผงนะคะ ให้เป็นสีแดง เข้าไปในเนื้อ บีบ นวดไก่ เวลาทำหมักเสร็จนะคะ หมักเสร็จก็ใส่ตู้เย็นเอาไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ ใส่ตู้เย็นเอาไว้หนึ่งชั่วโมง หมักเสร็จนะ แต่ละบ้านทำไม่เหมือนกันนะคะ ตุ๊กจะทำแบบนี้นะ หมักไก่เอาไว้ก่อน นี่ แล้วตุ๊กก็จะใส่น้ำลงไปเพราะว่าเราจะเอาไป อบในตู้อบนะ จะต้องอบในตู้อบ นี่ค่ะ เดี๋ยวขอล้างมือแป๊บนึง แล้วก็ใส่น้ำลงไปอีกแก้วหนึ่งค่ะ ใส่น้ำลงไปอีกแก้วหนึ่งค่ะ ไม่ใส่บนตัวไก่นะ ใส่ข้างๆค่ะ ข้างๆตัวไก่ ใส่น้ำ อืม น้ำสามแก้วค่ะ น้ำสามแก้วนะ นี่เรียบร้อย ไก่จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรานำไปอบกันค่ะ ใส่น้ำเรียบร้อย มีทุกอย่างที่เราต้องการ มาดูกัน วิธีการหมักไก่แล้วก็ จะทำ ไก่อบนะคะ ในตู้อบค่ะ มาดูกันค่ะ นี่นะคะ ตุ๊กก็ได้เอาออกจาก เอ่อ ได้เอาออกจาก ตู้เย็นแล้วนะคะ จะอยู่ในตู้เย็นประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ ดูไก่ก็จะหอมหวนมากๆเลยค่ะ เนาะ เดี๋ยวเราเอามาใส่เตาอบกันนะคะ อบได้ที่แล้วค่ะ มา เปิด อุ้ย ร้อน ร้อน เตาอบได้ที่แล้วเนาะ เอาไก่ลงค่ะ โอเค เอาไก่ลงไป นี่ ไปแล้วค่ะ ให้เขาอบอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอน เอ่อ เสร็จเรียบร้อยกันเนาะ นี่คือไก่อบของตุ๊กนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหม นะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูต่อนะคะว่าจะเป็นยังไงไก่อบของเรา มาดูกันค่ะ กำลังเดือดผุดๆนะคะ กำลังเดือดผุดๆอยู่ค่ะ ไก่ก็กำลังเดือดผุดๆอยู่นะคะ หอมมากเลยค่ะ หอม เครื่องปรุงนะคะ กระเทียมพริกไทย กระเทียมพริกไทยนะคะ ที่ทำให้ดูตอนแรกนะ น่าทานมากเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันตอนสุกเนาะ มาดูกันค่ะ ได้อะไร วันนี้ก็หุงข้าวร้อนๆนะคะ กินกับไก่ ข้าวร้อนๆเลยค่ะ ข้าวสวยร้อนๆ
Uma coisa rápida. Mas só devias ter virado, não queres acreditar?
ขอบคุณ นะคะ ขอบคุณนะ
Virar um bocadinho.
Não, acho que não precisa virar mais.
Sim, porque não está queimado do outro lado.
มาค่ะ เพื่อนๆ ตอนนี้เรามา หมุนไก่กันนะคะ เดี๋ยวก่อนใส่น้ำจิ้มตรงนี้ก่อน หอมมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวตุ๊ก เดี๋ยวนะคะ มา กลับนะคะ กลับข้างนะ กลับข้าง มา ว้าว สวยมากเลยค่ะ อ่า เดี๋ยวตุ๊ก เดี๋ยวตุ๊กจะใส่ โอเค เดี๋ยวจะเอาเข้าเตาอีกครั้งหนึ่งนะคะ มา ตำน้ำพริกน้ำจิ้มนะคะ ต้องตำที่พื้นนะคะ ตำที่นะที่ข้างบนไม่ได้นะ กระเด็น มีกระเด็น เครื่องบดมีนะคะ แต่ว่าไม่บดค่ะ จะตำแบบบ้านๆ คนไทยค่ะ ตำพริกแบบคนไทยเนาะ ไม่ต้องใช้เครื่องบด ไม่ต้องใช้อะไรทั้งสิ้น เดี๋ยวเขาก็จะ เป็นพริกป่นเองค่ะ ใส่กระเทียมนะคะ กระเทียม นี่เห็นไหม ก็จะออกมา เห็นไหมคะ นี่คือจะทำน้ำจิ้มไก่นะคะ พริกอันนี้ตุ๊กปลูกเองนะคะ ดู เริ่มแล้วค่ะ โอเค ไม่ต้องเอาแหลกเยอะเนาะ ดูค่ะ นี่ใส่น้ำไปนิดนึงนะคะ ใส่น้ำไปแล้วก็เดี๋ยวปรุงข้างนอกนะคะ เพราะว่า อย่างนี้จะ ตุกจะล้างครกอย่างนี้เลยค่ะ นี่ มา นี่ค่ะ อ่า ได้แล้ว น้ำจิ้มนะ ตุกจะใส่ น้ำจิ้มไปด้วย ผสมน้ำจิ้มนะคะ แล้วก็ ผงนัวนิดนึงค่ะ มา นิดนึง นิดนึง บอกว่านิดนึงก็คือนิดนึง แล้วก็ใส่น้องเกลือเข้าไปด้วยนะคะ อ่า ได้แล้วก็คน นี่นะคะ น้ำพริกน้ำจิ้มไก่นะคะ จะข้นๆนะ ไม่มีน้ำปลานะคะ ที่นี่ไม่มีน้ำปลา ทำแบบนี้เลยค่ะ เผ็ดจัดจ้านถึงใจมากค่ะ น้ำจิ้มไก่นะคะ ไก่ย่าง ไก่อบ มาค่ะ มาจัดจานกันค่ะ เพื่อนๆ จัดจานกับแตงกวานะคะ เดี๋ยวนะคะ
Põe mais abaixo.
Ela tá bem, mas
Vira, vira as coisas já. Tá.
จัดจานนะคะ เพื่อความสวยงาม จะได้ทานน้องไก่อร่อยอร่อยค่ะ จัดจานกับแตงกวาค่ะ จะอยู่ไหมล่ะเธอ ตุ๊กก็จะใส่ผักลงไปตรงนี้ด้วยนะคะ น้องผัก จานของตุ๊กก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ โอ้ย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ รอไก่ มาดูกันค่ะ ไก่ก็สุกแล้วนะคะ ออกมาจ้า ออกมา ออกมา ออกมาน้องไก่คนสวย มือเดียวไม่ถนัดเลย มือเดียวไม่ถนัดเดี๋ยว ทุลักทุเลนะคะ กว่าจะทำคลิปได้แต่ละคลิปพี่น้องเอ้ย เห็นไหมว่าทุลักทุเลมาก มา อุ๊บ เดี๋ยวก่อน อุ๊บ โอเค น้องไก่ออกมาแล้วค่ะ นี่เห็นไหม มา เดี๋ยวตุ๊กก็จะจัดจานนะคะ สวยหอมน่าทานมากเลยค่ะ จานจัดไว้เรียบร้อยแล้วนะ นี่ค่ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตุ๊กก็จะมาตัดชิ้น เอาน่องไก่ก่อนนะคะ น่องไก่ แล้วก็ส่วนนี้ก็ อกไก่ที่นี่จะไม่มีคนทานอกไก่ ตัดเป็นชิ้นๆออกมาอย่างนี้นะคะ ทานง่าย นุ่มมากเลยค่ะ อากาศหนาวๆแบบนี้ไก่อบอร่อยมาก นี่ตัดเลยค่ะ ชิ้นๆ อกไก่ ถึงมีดจะไม่ค่อยคมแต่ก็สุดยอด นี่ค่ะ ตัดออกมาเป็นชิ้นๆ อย่างนี้เลย ส่วนน่องไก่ อย่างนี้ค่ะ นี่ นุ่มๆ หอมมากเลยค่ะ นี่ ก็ได้แล้วนะคะ เดี๋ยว จัดใส่จาน จัดใส่จานเลยจ้า มา ก็จะเป็นอะไรที่ทุลักทุเลนิดนึง เดี๋ยวตุ๊กเอาจานมาไว้ตรงนี้ก่อน แล้วตุ๊กก็จะเอา ผ้ามาไว้ตรงนี้ มาค่ะ ใส่จาน
O artista o afilhado Marco António e o amigo Eduardo Ferreira. O prazo para fazer participação do óbito às finanças, com a relação de bens, identificação dos herdeiros e respectivas cotas, terminou esta sexta-feira, mas até o momento desconhece-se se o documento terá ou não dado entrada. Segundo o que avança a revista Nova Gente e a advogada de Dudu,
ตัดออกเป็นชิ้นๆแล้วก็ใส่จานนะคะ เพื่อความสวยงามแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ ไก่อบนะคะ วิธีทำ ทำให้ดูแล้วนะ ไก่อบค่ะ นี่ น่องไก่ อกไก่ อกไก่ก็มา เป็นชิ้นๆ นี่ ไก่ย่างค่ะ น่าทานไหมคะ อร่อย มาเลยค่ะ